ไม้พยุงกว่า 3,000 ท่อนและรถยนต์ของกลางซึ่งบรรทุกไม้พยุงอยู่เต็มคันรถอีกกว่า 200 คัน ภายในหน่วยป้องกันรักษาป่าดงคันไซอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดได้ ภายในช่วงเวลาเพียง 3 ปีที่ผ่านมาค่ะไม้พยุงของกลางที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นไม้พยุงที่เจ้าหน้าที่สามารถยึดได้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการลักลอบตัดไม้พยุงในพื้นที่ภาคอีสานของบ้านเรานั้นรุนแรงมากขึ้นค่ะ จากสถิติความผิดเกี่ยวกับไม้พยุงตั้งแต่ปี 2554 ถึงปัจจุบัน เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดไม้ของกลางทั่วประเทศรวมกันกว่า 120,000 ท่อน โดยเฉพาะที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่สามารถตรวจจับไม้ได้ทุกวัน
คือจุดเขมราฐนี้มันติดแนวชายแดนลาว พอดีมันมีจุดที่จะข้ามฝั่งไปฝั่งลาวง่าย คือมันมีพ่อค้าฝั่งไทยฝั่งลาวมีหมู่บ้านเชื่อมกัน ก็เลยเป็นจุดที่ ทุกที่จะมาลงที่นี่นะครับ
ขณะที่ราคาไม้พยุงพุ่งสูงขึ้น ความต้องการไม้จึงมีมากขึ้น ซึ่งไม่เฉพาะไม้พยุงตามธรรมชาติเท่านั้นที่ถูกลักลอบตัด ไม้พยุงที่อยู่ตามสถานที่สาธารณะ ไม่เว้นแม้แต่ในวัด ก็กำลังถูกกลุ่มนายทุนเข้ากดดัน กว้านซื้อเพื่อขายต่อในราคาที่แสนแพง
คนไทยเองไม่นิยมใช้ไม้พยุง ดังนั้นแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์หมดเนี่ยก็คือเพื่อการส่งออกทั้งสิ้น ก็คือหมายความว่าทุกรายที่เราจับกุมเนี่ยก็คือทำผิดกฎหมายทั้งสิ้นครับ
ด้วยความต้องการของตลาด ส่งผลให้ไม้พยุงอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ ขณะที่การใช้ประโยชน์จากไม้ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศ แต่กลับถูกส่งออกไปยังต่างประเทศ การลักลอบตัดไม้พยุงจึงเปรียบเสมือนการขายสมบัติของชาติให้กับนายทุน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ทุกคนต้องร่วมมือกันแก้ไข และตัดตอนขบวนการนี้ ปิติพร เพรามธุรส รายงาน